สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง คนเหล็กหนึ่ง The Terminator โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ และเป็นภาคแรกของซีรีส์คนเหล็ก สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังจะเริ่มมาที่ลอสแองเจลิสในปี สองพันยี่สิบเก้า ที่ตอนนี้ถูกพวกจักรกลครองโลกไปที่เรียบร้อย จักรกลที่เกิดขึ้นเป็นผลพวงจากสงครามนิวเคลียร์ พวกมันเริ่มก่อกบฏเพื่อทำลายมนุษยชาติ แต่พวกมนุษย์ก็เริ่มทนไม่ไหวและลุกขึ้นต่อต้าน จนเป็นสงครามยืดเยื้อกันอยู่เป็นสิบปี ภาพก็จะตัดมาในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ มันก็ได้มีจักรกลย้อนเวลากลับมาหนึ่งตัวนะครับ มันมาเพื่อมาเปลี่ยนอดีตให้มันส่งผลต่ออนาคตที่มันอยู่ โดยหุ่นตัวนี้คือไซเบอร์ไดรุ่น ที แปดร้อย ซึ่งก็คือลุงอาโนสมัยอ้อๆนั่นเอง พอพี่แกมาถึงก็จัดการกระทืบนักเลงโชว์ไปหนึ่งชุด พร้อมกับแย่งเสื้อผ้าของพวกมันมาใส่ อีกด้านหนึ่งก็มีคนย้อนเวลามาเช่นเดียวกัน แต่เขาไม่ใช่จักรกลแต่อย่างใดนะครับ เป็นมนุษย์มีชื่อว่าคายลีด และพี่แกก็แย่งกางเกงจากคนจรจัดไปเช่นเดียวกัน ทำให้ลีดโดนตำรวจไล่นะครับ เพราะตำรวจคิดว่าลีดคือคนที่กระทืบพวกนักเลง ตำรวจมันรู้แค่ว่าคนที่กระทืบนักเลงมันแก้ผ้า และทั้งสองก็ดันย้อนเวลามาแบบล่อนจ้อนเหมือนกัน มันเลยทำให้ตำรวจเข้าใจผิดนะครับ ลีดก็ได้แย่งปืนจากตำรวจมาขู่และถามว่านี่ปีอะไร แต่ยังไม่ทันได้คำตอบเลยนะครับ ตำรวจอีกคันก็ตรงเข้ามาซะก่อน ลีดก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในห้าง พร้อมกับขโมยชุดและแอบออกไปแบบเนียนๆ เขาก็ไปหาชื่อและเบอร์โทรของซาร่าคอนเนอร์จากสมุดหน้าเหลืองในตู้โทรศัพท์ ตัดมาที่ซาร่าคอนเนอร์ เธอก็มาทำงานตามปกตินะครับ ทางด้านของ ที แปดร้อย มันก็มาหาอุปกรณ์ที่ร้านขายปืน พี่แกก็ pre-order มาสามกระบอก พร้อมกับจ่ายด้วยลูกตะกั่ว เสร็จแล้วพี่แกก็มาหารายชื่อของซาร่าคอนเนอร์จากสมุดหน้าเหลืองเช่นกัน แต่ซาร่าคอนเนอร์มันมีซ้ำกันเป็นสิบสิบ พี่แกเลยเรียงจากบนลงล่างไล่เก็บทีละคน ทันใดนั้นเพื่อนของซาร่าก็มาดึงตัวเธอไปด่วนนะครับ เพื่อที่จะให้ไปดูข่าวว่ามีคนชื่อซาร่าคอนเนอร์โดนยิงตาย แถมเพื่อนมันยังล้อเล่นเป็นเรื่องตลกอีกนะครับ แต่ซาร่าเธอก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ลีดที่แอบต่อสายตรงรถอยู่ พี่แกก็เผลอหลับนะครับ และเขาก็ฝันถึงที่ที่เขาจากมา ในตอนที่โดนพวกจักรกลบุก ทางด้านของผู้กองเทคเลอร์ เขาก็กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ฆ่าผู้หญิงที่มีชื่อว่าซาร่าคอนเนอร์นะครับ คือตอนนี้ ที แปดร้อย มันไล่เป่าไปแล้วสองคน และซาร่าคอนเนอร์ตัวที่มันตามหา ก็อยู่อันดับที่สามจากสมุดหน้าเหลือง และคืนนี้แฟนของจิงเจอร์เพื่อนของซาร่าก็จะมาหาเธอที่บ้านนะครับ ซาร่าเลยออกไปข้างนอกปล่อยให้ทั้งสองสวีทกัน โดยลีดก็แอบสะกดรอยตามเธอไปด้วย ซาร่าที่เห็นข่าวว่าตอนนี้มีคนชื่อเหมือนเธอตายไปแล้วสองคน เธอเลยออกจากร้านและจะกลับบ้าน แต่เหมือนว่าซาร่าจะรู้นะครับว่าลีดกำลังสะกดรอยตามเธออยู่ ซาร่าเลยเข้าไปแอบในบาร์แห่งหนึ่งแล้วก็โทรหาตำรวจ ตัดมาที่บ้านของซาร่า ตอนนี้ทีแปดร้อยมันก็ได้บุกมาถึงแล้ว และมันก็จัดการกระทืบเพื่อนของเธอตายห่าคาที่ เพราะทีแปดร้อยมันคิดว่าจิงเจอร์คือซาร่าคอนเนอร์นะครับ แต่ทันใดนั้นซาร่าเธอก็ฝากข้อความเข้ามาในโทรศัพท์บ้าน ทำให้ทีแปดร้อยมันรู้ว่ามันฆ่าผิดตัว แถมซาร่าเธอยังบอกที่อยู่ของเธอโดยละเอียดเลยนะครับ ทีแปดร้อยเลยตรงไปทันที พอทีแปดร้อยมาถึงมันก็ตรงดิ่งมาหาซาร่าทันที ลีดที่แอบดูสถานการณ์อยู่ ก็ได้เข้ามาช่วยซาร่าไว้ได้ทัน และลีดก็เป่าทีแปดร้อยไปหลายนัดเลยแล้วก็รีบพาซาร่าหนี แต่ทีแปดร้อยมันก็วิ่งตามมาทันนะครับ ลีดเลยสะบัดมันตกรถแล้วก็เหยียบหนีแบบสุดตีน ไม่รู้โชคเข้าข้างหรืออะไรกันแน่ มันดันมีรถตำรวจมาจอดอยู่ข้างหน้าทีแปดร้อยนะครับ มันเลยขโมยรถตำรวจแล้วก็ขับไล่ล่าทั้งคู่ต่อ ลีดก็ถามซาร่าว่าโดนยิงสักนัดไหม แต่ซาร่ามันสติแตกนะครับ ลีดเลยบอกมึงนั่งนิ่งๆ แล้วก็ทำตามที่กูบอกถ้ามึงไม่อยากตาย ซาร่าก็ถามว่ามึงยิงไอ้หมอนั่นไปตั้งหลายนัดทำไมมันยังลุกขึ้นมาได้ ลีดเลยบอกมันไม่ใช่คน ไอ้หมอนั่นมันเป็นจักรกลสังหาร ซาร่าเลยบอกหุ่นยนต์นะเหรอ ลีดบอกไม่ใช่แต่คล้ายๆ มันคือไซบอร์กหรือมนุษย์เทียม มีเลือดเนื้อหุ้มกระดูกเหล็กของมันไว้ ซาร่าบอกกูไม่ได้โง่นะ ของแบบนี้มันจะสร้างมาได้ที่ไหน ลีดเลยบอกใช่ตอนนี้ไม่ได้หรอกแต่อีกสี่สิบปีไม่แน่ ซาร่าแทบไม่เชื่อว่าทั้งสองคนมาจากอนาคต ลีดเลยบอกมึงฟังให้ดี ไอ้หมอนั่นมันยังไม่ตาย มันตามหามึงอยู่ และมันจะไม่หยุดจนกว่ามึงจะตาย พอรู้แบบนี้ซาร่าก็เชื่องเป็นหมาทันที ทั้งสองก็เปลี่ยนรถนะครับ แต่ทีแปดร้อยมันรู้ทัน เลยเกิดการปะทะกลางถนนขึ้น เรียกได้ว่ายิงกันจนรถพรุน แต่ทีแปดร้อยที่โดนยิงเต็มเบ้าตา มันเลยขับรถชนกำแพงแบบเต็มๆ ส่วนลีดและซาร่าก็ยอมให้ตำรวจคุมตัวไป ผู้กองเทคเลอร์ก็ให้จิตแพทย์เข้ามาคุยกับลีดนะครับ เพราะพวกเขาคิดว่าลีดบ้า จิตแพทย์ก็สอบปากคำลีด เขาก็เล่าทุกอย่างเหมือนที่เล่าให้ซาร่าฟัง แต่พวกนี้คิดว่าลีดบ้านะครับ เลยไม่เชื่อ ทีแปดร้อยก็กลับมาซ่อมตัวเองที่ห้อง และเบ้าตาที่โดนยิง พี่แกก็เอามีดปาดทิ้งไปหนึ่งข้างซะเลย แล้วก็ออกล่าต่อ ไม่นาน ทีแปดร้อยมันก็มาถึงสถานีตำรวจนะครับ พร้อมกับขับรถพุ่งเข้ามาเลย และมันก็ไล่กระทืบตำรวจทั้งสอนอแบบชิวๆ ลีดที่หลุดมาได้ก็รีบพาซาร่าหนีท่ามกลางกระสุนของทีแปดร้อยหนีมาได้สักพัก พวกเขาก็เลือกที่จะทิ้งรถแล้วมาแอบใต้สะพาน ซาร่าที่รู้เหตุผลว่าทำไมทีแปดร้อยถึงตามล่าเธอ เธอเลยขอให้ลีดเล่าเรื่องลูกชายของเธอให้ฟังนะครับ ลีดก็เล่าว่า จอห์นคอนเนอร์เป็นคนที่ไว้ใจได้ น่าเชื่อถือ แถมยังแข็งแกร่งมากๆด้วย กูยอมตายแทนจอห์นคอนเนอร์ได้ ซาร่าเลยถามต่อว่า แล้วพ่อของจอห์นล่ะ ลีดเลยบอกจอห์นไม่ค่อยเล่าเรื่องพ่อให้ฟังสักเท่าไหร่ กูรู้แค่เขาตายก่อนจะมีสงคราม ลีดที่ฝันถึงวันที่โดนจักรกลบุกโจมตีอีกครั้ง และเราจะได้เห็นว่าในฝัน ลีดเขามีรูปของซาร่าด้วยนะครับ พอตอนเช้า ทั้งสองก็ไปเช่าห้องอยู่ โดยใช้เงินของลีดที่แอบขโมยมา และลีดก็ออกไปซื้อของข้างนอกนะครับ ซาร่าที่อยู่ห้องคนเดียวก็เลยโทรหาแม่ และเธอก็ใจอ่อนยอมบอกที่อยู่กับแม่ไป โดยเธอไม่รู้เลยว่าตอนนี้คนที่คุยอยู่ไม่ใช่แม่ของเธอ แต่คือ ที แปดร้อย ที่มันเลียนแบบเสียงแม่ของเธออยู่ ลีดที่กลับมาพร้อมกับอุปกรณ์ทำระเบิด ทั้งสองเลยมานั่งทำระเบิดด้วยกัน เสร็จแล้วซาร่าก็มานั่งคุยกับลีดนะครับ แล้วก็ถามว่ามึงมีแฟนไหมในโลกของมึง ลีดเลยบอกกูไม่มี ไม่เคยมีเลย และจู่ๆพี่แกก็สารภาพรักกับซาร่าเฉย แถมยังบอกอีกว่าจอห์นคอนเนอร์เคยเอารูปมึงให้กูด้วย กูไม่รู้ว่ามันให้ทำไม ทั้งสองก็ค่อยๆ spark กันนะครับ และพวกเขาก็เริ่มผลิตจอห์นคอนเนอร์ทันที สรุปแล้วพ่อของจอห์นคอนเนอร์ก็คือคายลีดนี่เอง และในขณะที่ทั้งสองกำลังช่วยกันผลิตจอห์นคอนเนอร์อยู่ ที แปดร้อย ก็กำลังตรงมาหาพวกเขาเช่นกัน พอมันมาถึงหมาที่อยู่หน้าห้องก็เห่านะครับ ทำให้ลีดไหวตัวทัน เพราะเขาเคยใช้หมาในการแยกมนุษย์กับจักรกล ลีดเลยพาซาร่าหนีไปได้แบบหวุดหวิด แต่ถึงอย่างนั้น ที แปดร้อย มันก็บิดตามมาทันนะครับ และก็เกิดสงครามกลางถนนอีกครั้ง รอบนี้ลีดก็พลาดโดน ที แปดร้อย เป่าไปหนึ่งนัด ซาร่าที่เห็นก็เลยเบียดรถของ ที แปดร้อย จนมันล้มลงไป แถมยังโดนสิบล้อซ้ำไปอีกหนึ่งคัน ที แปดร้อย มันก็เดินลากขามาที่หน้ารถนะครับ พร้อมกับแย่งสิบล้อมาขับไล่บี้ทั้งสอง แต่ลีดกับซาร่าก็หนีทันนะครับ และลีดเขาก็เอาระเบิดยัดใส่ท้ายรถ ด้วยความที่เป็นรถขนน้ำมัน มันก็ระเบิดแบบอลังการงานสร้างสุดๆ ที แปดร้อย มันก็โดนไฟคลอกจนนอนนิ่งไปเลย ซาร่ากับลีดก็คิดว่าจัดการมันได้แล้ว แต่จู่ๆ ที แปดร้อย มันก็ลุกขึ้นมาแบบเหลือแต่โครงเหล็ก แล้วก็ไล่ล่าพวกเขาต่อ ซาร่าก็แบกลีดเข้ามาในโรงงานอะไรสักอย่างนะครับ และในตอนที่ทั้งสองจนมุมแล้ว ลีดก็เอาระเบิดลูกสุดท้ายมายัดใส่ตัว ที แปดร้อย แบบมันไม่มีทางหนีได้เลย จนมันระเบิดกระจุยไปชิ้นๆไปเลย และตัวเขาเองก็ไม่รอดจากแรงระเบิดเช่นกัน ที แปดร้อย ที่มันเหลือแต่ท่อนบนมันก็ไม่ละความพยายามนะครับ มันก็ไล่ฆ่าซาร่าต่อแบบทุลักทุเล ไล่ไปจนถึงเครื่องบดไฮดรอลิก ซาร่าที่ได้โอกาสก็บี้แม่งซะเลย ตายยากตายเย็นดีนัก ปิดตำนาน ที แปดร้อย และในตอนจบ เราจะได้เห็นว่า จอห์นคอนเนอร์ได้เริ่มเป็นวุ้นในท้องของซาร่าคอนเนอร์เป็นที่เรียบร้อย และในตอนที่เธอแวะเติมน้ำมัน มันก็มีเด็กมาขอถ่ายรูปเธอนะครับ เราจะได้เห็นว่ารูปมันเป็นภาพเดียวกับที่จอห์นคอนเนอร์เอาให้ลีดในอนาคต และ The Terminator คนเหล็กหนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Terminator ภาคแรก ภาคนี้ภาพมันก็จะเก่าๆหน่อยนะครับ ยิ่งฉากที่ ที แปดร้อย มันเหลือแต่กระดูกนี่ผมฝืนดูแบบสุดๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะครับ มันก็ถือเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งของหนังนะ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คำพูดใดที่ทำให้เพื่อนๆไม่พอใจ ตัวผมเองต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ